ยกที่ 1 เริ่มแล้วครับผมรายการหมอลำไอดอลครับมื้อนี้จะมาเว้าถึงคณะกรรมการของหมอลำไอดอลทั้ง 4 ทีมเลย มีแต่คนเป็นตาฮักพี่น้องครับ มีแต่คนเป็นตาฮักให้แต่เฮาหูเลยว่า ในวงการหมอลำเนี่ย เพิ่นฮักเพิ่นแพงกัน สนับสนุนกันแล้วก็แบบฮักกันแพงกันอีหลีแหมพี่น้อง เมื่อวานนี่ผมมีโอกาสได้นั่งเบิงจังคือจังคลิปของที่ทางผู้บริหารเพิ่นนั่งคุยกันเนาะทางคุณพ่อดาบซอพ่อเอะแล้วก็บอสโจ แล้วก็บอยศิริชัยสิแม่นั่งคุยกันกะเป็นตาฮักพี่น้องเพิ่นนั่งคุยกันผู้บริหารก็มีการแซวกันเล่นกันอีหยังแน่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นทีมผู้บริหารนะครับผมเพิ่นนั่งคุยกันนอกกับซิมี่บอสโจนะครับ มีบอสโจ มีพ่อดับสอ แล้วก็มีเฮียนอยนะครับเฮียนอยผู้บริหารวงอีสานนครศิลป์นะครับ ก็คือเป็นเจ้าของรายการนะครับผมเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการหมอลำไอดอลนะครับผมแล้วก็มีคุณบอยศิริชัย แล้วก็มีคุณพ่อเอะระเบียบวาทะศิลป์ครับผมอู้นั่งคุยกันม่วนอีหลี มีแซวกันหยอดกันแน่หยังแน่ครับ แล้วก็แอบไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งกับเป็นคลิปของแอนอรดีแอนอรดีก็ได้มาเจอกับน้องอุ๋งอิง แล้วก็บอสโจก็มีการร้องเพลงของกันและกันเกิดขึ้นคุณแอนอรดีก็ร้องเพลงของน้องอุ๋งอิงกับหอบฝันมาหลังฮานก็เพราะมากๆเนาะเวอร์ชันแอนอรดีร้องกับม่วนคือเก่าเพราะว่าแอนอรดีก็คือน้ำเสียงดีอยู่แล้วแล้วเพลงอ่ะเพิ่นเฮ็ดมาดีอยู่แล้ว เพลงของน้องอุ๋งอิงเนี่ยเพลงเนี้ยเนื้อหาใจความดีมากอุ๋งอิงกับบ่น้อยนะอุ๋งอิงก็ร้องเพลงของพี่แอนอรดีคือกันแวบแวบแบบแบบประธานพี่น้องอู้เสียงกับขนลุกคือกัน แต่ว่าล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะก็แอบซองน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงโพสต์เมื่อวานนี้นะครับผมโพสต์ถึงศิลปินท่านนี้นี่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 ล่าสุดเลย แต่แดนคุณบิวจิตรชริยาบุญธรรมครับ นางเอกน้องบิวจิตเนี่ยเป็นนางเอกของประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมนี่อุ๋งอิงโพสต์ว่าจังสี่ครับพี่น้องว่า วันนี้มาเจอพี่บิวจิตตัวจริงน่ารักมากๆค่ะน่ารักอีหลี น่ารักก็คือบิวจิตรชริยาน่ะเป็นคนที่แบบว่าเสียงร้องเสียงร่ำการไล่ล่ำเนี่ยศาสตร์และศิลป์ของการล่ำบิวจิตรชริยาเนี่ยก็คือแบบอันดับต้นๆนะของเมืองไทยในตอนนี้นะครับผมกระแสก็มาแรงมากบิวจิตรชริยาเนี่ยก็คือเป็นแบบว่าเป็นขวัญใจขวัญใจกระเทยมาสันซอพี่น้องเนาะกระเทยเบิร์ดประเทศเอิ้นแม่เบิร์ดจนมือน่ะนางโพดเคยเห็นอยู่ว่านางโพดวันแม่เนาะซุ่มกระเทยเอิ้นคอยแม่แม่นี่มือวันแม่เอาดอกไม้มาไหว้ข่อยเด้อมาสั่นครับพี่น้องอันนี้ก็แซวกันเนาะพี่น้องเนาะบิวจิตรชริยาก็เป็นขวัญใจของอาบาแฟนคลับแฟนเพลงนะสำหรับพวกสาวประเภท2เสี่ยบิวจิตรชริยาก็คือจะชอบบิวจิตเป็นพิเศษเลยเพราะว่านั่งแบบว่าเว้าแบบม่วนเว้าม่วนนั่นทีนี้คือแบบเป็นคนแบบ เว้าตรงๆแหมตรงๆมีมุกมีฮาไปด้วยอะไรไปด้วยอะไรสิพี่น้องครับคือเป็น character ของเพิ่นกะซิมีแบบว่าเว้าตรงๆนิดนึงเว้าแบบบางทีก็อาจจะแรงแต่ว่าเป็นการแซวกันเล่นแบบแรงๆอะไรอย่างนี้หน้าเวทีกะมากกะมวนเนาะพี่น้องครับแล้วล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งก็ไปเจอพี่บิวจิตเป็นตัวจริงมาโพสถึงบิวจิตรฉรีญาแบบนี้ โพสต์ว่าวันนี้มาเจอพี่บิวจิตมาเจอพี่บิวตัวจริงน่ารักมากๆค่ะว่าซัน ก็น่ารักอีหลีน้องอุ๋งอิงก็น่ารักเนาะอุ๋งอิงก็น่ารักมากบ่ว่าสิเป็นไผครับผู้ใดก็สร้างขัดได้มาสัมผัสตัวจริงของน้องอุ๋งอิงก็จะฮักน้องอุ๋งอิงทุกคนศิลปินก็คือกันศิลปินค่ะแม่นผู้ใดได้ติดตามแบบว่าได้เจอตัวจริงอุ๋งอิงอ่ะก็จะรู้สึกหลงรักอุ๋งอิงเพราะอุ๋งอิงเป็นคนน่ารักมากๆแล้วก็เป็นแบบว่า เป็นน้องแบบเป็นน้องในวงการแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อายุยังน้อยๆแต่ความสามารถล้นเหลือความสามารถแบบอู้ บ่ต้องเว้าถึงการร้องการรำบ่ต้องเว้าถึงมานั่งเป็นกรรมการสิเป็นจังใดเอาก็มารอลุ้นกันเนาะพี่น้องเห็นว่าอัดรายการไป2วันแล้วนะ อัดไป2มือแล้วก็สิมา on air วันที่16กันยายนมาเบิ่งครับว่าสิเป็นจังใดอุ๋งอิงก็สิมา commentator มาเป็นโค้ชนี่สิเป็นจังใดน้องสิเว้าเก่งขึ้นบ่หลังจากที่แฟนคลับ FC กะต่างเป็นห่วงกันว่าเอ๊ะอุ๋งอิงสิเว้าสู่คนอื่นบ่ มีแต่คนเว้าเก่งๆแต่บ่ต้องห่วงครับทีมสีแดงอ่ะบอสโจเราเว้าเก่งอยู่แล้ว บอสโจกับเบิ้ลปทุมราชนี่คือแบบ ส่งมุกกันตลอดค่อยเบิ่งเด้อส่งมุกกันพวกแบบว่า ญาติกันเว้าพุ่นล่ะพี่น้องเอาทีมนี้อุ๋งอิงกับบ่น้อยนาดอกครับพี่น้องผมเชื่อว่าน้องกะมีประสบการณ์และก็มีความสามารถในด้านนี้อยู่แล้วครับผมมาส่องคนอื่นแน่เป็นจังใด คุณแอนกับคุณบอยเป็นยังไง แอนบอยมาในลุคสีเหลืองอ่ะพี่น้อง มาในลุคสีเหลืองเดี๋ยวขออนุญาตหารูปก่อน แป๊บหนึ่งเด้อครับ บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดการบ้านเด้อมันหลายหลายแนวที่ต้องเฮ็ดครับลองเว้าพี่น้อง <laughs> ขออภัยครับขอซองให้เบิ่งก่อน มาแล้วแอนอรดีมาในลุคเผ็ดมาก เอาเผ็ดบอเอาเผ็ดบอเอา พูดน่ะอุ้ยแต่ละรูปมีแต่สวยๆบอยสิริชัยกับบอน้อยหน่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหเข้มอีหลี หล่อไหมหล่อหล่อสุดแล้ว สุดเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะสุดเท่านั้นล่ะ เอามาเบิงทีม พ่อดาบสอพ่อดาบสอกับมาในลูกสีม่วงเนาะ มาเบิงพ่อเอกกับคุณนารากรแน่ จ้าเอ สีน้ำเงินมาแล้วจ้า เฮาก็แอบอยากฮู้อยู่เด้ว่ารายการที่เพิ่นถ่ายบัดนี้เป็นจั่งใดก็อู้เพิ่นก็อุบกันไว้นั่นล่ะครับพี่น้องก็คือเป็นลิขสิทธิ์ของรายการเนาะก็ยังบ่เอามาเผยแพร่ก่อนบางที่อาจจะถ่ายคลิปกันไว้อยู่แต่ก็ยังไม่สามารถเอามาเผยแพร่ได้เนาะก็ต้องรอ on air พร้อมกันเลยนะครับผมวันที่ 16 กันยายนจำคำนี้ไว้นะครับ 16 กันยายน 15:45 น.ที่ช่อง Workpoint 23 นะครับ นี่แหม่เพิ่นนั่งคุยโซเลอีหยังกันฮึ
มันมาแข่งกับซีทีมนี่ได้เราจะเอาคนติดตามจะมาอ้างนี่หรอ โอ้ยมันก็ต้องคิดได้สิเนาะ คือเขาไปเรียน บางคนเห็นว่าเขาอยากได้แต่ยังบ่ได้อยู่นำเฮา มันแล้วแต่เด้แล้วแต่เขาสิเลือกเด้ใจเขาแม่นว่า แม่นอยู่อันสบอยบ่อัน2 ล้านนี่ครับ
ก็เป็นการแซวกันเลยนะพี่น้องม้วนมวนแล้วกันนี่เสื้อว่า on air มาจะต้องเป็นแบบยอดวิวถล่มทลายเขาเอิ่นว่า กระแสเรตติ้งดีแน่นอนครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล่ะ ผมบอกไปหลายคลิปแล้วอุ๋งอิ๋งมาในแบบว่า ลุคสีแบบสีดำแดง ดำแดงแล้วก็ใส่กระโปรงเนี่ย คือที่สุดแล้วพี่น้อง มากแม้มากสุดนี่แหมขอสื่อต่อรายการเพื่อนกลับไปบ้านซะเนาะอีหลานเนาะเอาไปใส่ซะ แฟนคลับ FC มากคักใจล่ะพี่น้องอย่าฝ่าวเด้อโอ้ยกับมันบ่พร้อมเนาะมือนี้เนาะอย่าฝ่าวด่าเด้อนี่ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะ ให้เบิ่งแค่นี้รอเบิ่งพร้อมกัน มือรายการ on air แล้วกันครับผมอ่ะพี่น้อง FC เชียร์ทีมใดแน่ครับผม มีใครเชียร์ทีมสีม่วงไหมครับ สีม่วงของคุณพ่อดาบสอคุณบิวจิตรชริยา คุณตะกแตนชลดา ยกมือขึ้นครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วนผู้ใดเชียร์ทีมสีฟ้าครับผม สีฟ้าเป็นของระเบียบวาทะศิลป์ครับ สีฟ้าก็มาโดยคุณพ่อเอระเบียบวาทะศิลป์คุณท็อปนรากร คุณเต๋าผู้ศิลป์คุณลำเพลินวงศกรยกมือขึ้นครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนผู้ใดเชียร์ทีมสีแดงครับ สีแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมนำทีมโดยนายห้างโจโยมานินนะครับผม แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นคุณเบิ้ลปทุมราชครับ ส่วนใครเชียร์ทีมสีเหลืองบ้างครับ ยกมือขึ้นทางนี้ครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ทีมสีเหลืองกะบ่แพ้กันครับพี่น้อง นำทีมโดยหัวหน้าบอยศิริชัยใจเกินร้อย และก็ซ้อแอนอรดีครับ แล้วก็คุณต่ายสุวนันท์นะครับผม มักทีมใดเชียร์ทีมใดคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผม ส่วนบ่าวโจ้เชียร์ทุกทีมเนาะพี่น้องเนาะ เลือกไม่ถูกจริงๆ เขาเอิ้นว่า อยากเก็บเธอไว้ทั้ง 4 ทีม จั่งซี้แหม มักทั้ง 4 ทีม แต่ว่ามารอเบิ่งกันดีกว่าว่ารายการพอออนแอร์ออกมาแล้วจะดุเดือดขนาดใด การแบบว่ามันสิม่วนปานใด เอ้า แค่เฮาเบิ่งเบื้องหลังเนี่ย ที่กรรมการเพิ่นนั่งคุยกันเนี่ย โค้ชอยู่แบบว่าอยู่หลังแบบ หลังฉากเนี่ยมานั่งคุยกันเนี่ย ก็ยังม่วนปานนี้พี่น้อง เชื่อว่าอยู่ในรายการอีหลีนะ พอออนแอร์ออกมาแล้วนะ จะต้องมียิงมุกแน่นอน มุกต้องหลายแน่ๆนอน เบิ้ล ปทุมราชกับบอสโจนี่ต้องปล่อยมุกแน่นอนทีมนี่ สมอีหลีสมได้มาอยู่ทีมนำกัน เพราะว่าเพิ่นม่วนแหมพี่น้องครับ ม่วน บิวจิตรฉรีญาก็บ่น้อยหน้าเด้อ ข้อยอยากเบิ่งบิวจิตรฉรีญาคอมเมนเตเตอร์ เอาแฮงๆเด้อบิวจิตร โชะชะโชะชะเลย คืออยู่เทิงเวทีเลย อุ๋งอิ๋งก็คือกัน อุ๋งอิ๋งก็น่าลุ้น น้องอุ๋งอิ๋งสิคอมเมนต์จั่งใดเนาะ เฮาก็น่าลุ้นแหมครับพี่น้องครับ แล้วคุณแอนกับคุณบอยสิมีหวานกันแน่บ่อยู่ในรายการจั่งซี้แหม เป็นจั่งใดคุณท็อปนารากร พระเอกแบบว่า พระเอกหน้ามนต์เสียงใส แบบว่าเสียงดีของเฮานี่สิเป็นจั่งใด เอ้า มารอลุ้นกันทั้ง 4 ทีมเลยครับผม เป็นกำลังใจให้ทั้ง 4 ทีมเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจ้ดีไซน์นำเด้อครับ สวัสดีครับ